ผมช่างสำราญนะครับจากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมาอัดปุ๋ยเม็ดนะครับผม
เหรอวันนี้จะมาอัดปุ๋ยเม็ดมีอะไรต่อมีอะไรของดีๆฝากลูกค้าบ้าง
ปุ๋ยเม็ดเลย ตัวนี้เลยนะครับผมแอปซ่า80นะครับสารเสริมประสิทธิภาพทางดินนะครับ ทางใบนะฮะ แล้วก็มีนิวทรีแพลนซอยพลัสนะครับ ผสมร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้การดูดซึมของปุ๋ยได้ดี
เพื่อ
สุดยอดเลยครับผม
ได้ดี
ได้ดีแบบสุดยอดครับ
แล้วผลิตผลที่เราใช้กับอะไรได้บ้าง
ใช้ได้ทุก เรื่องงานเกษตรครับ ไม่ถ้าเป็นทางใบทางปุ๋ยทางดินได้หมดเลยครับผมแต่มีคำอธิบายหลังไมค์นะครับ
นาข้าวต้นไม้อะไรได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดเลยครับ มีคำอธิบายหลังไมค์
ปุ๋ยอัดเม็ดนี้ก็จะเอาไปใช้กับ
อัด
นาข้าว
ปุ๋ยนาข้าวครับผม
ต้นไม้
ต้นไม้ได้หมดเลยครับผม
ปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ยืนต้นปลูกไม้ผลไม้ดอก
ครับผม แมนอีหลี
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยอ้าว
ทำไมดีอย่างนี้เหรอ
จัดไป
ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้จะอัดง่ายมากเลยนะถ้าผสมแอปซ่าใช่ไหม
ครับผม มันจะย่อยสลายมาแบบ
มันจะย่อยสลายพวกฟางพวกอะไรก็จะย่อยสลายอันนี้เราหมักไว้ก่อนใช่ไหม
นี้เลยนะครับผม หมักไว้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์สองอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ได้หมดเลยครับผมแล้วแต่สะดวก
หมักไว้ประมาณ1 อาทิตย์นะคะแล้วก็ชิ้นงานที่อยู่กับปุ๋ยอย่างเช่นฟาง
มันก็จะย่อยสลายไปด้วย
ใบไม้ก็จะย่อยสลายเป็นดินหมดเลยนะคะเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยเป็นดิน
โอเค ออกมาแล้วโอ้โห เนี่ยอัดง่ายแบบนี้เลยนะคะลูกค้า เพราะว่าชิ้นงานมันโดนย่อยสลายมาแล้วชิ้นงานมันละเอียดแล้ว มาผสมกับแอปซ่าอัดเม็ดออกมาแบบนี้เลยนะคะ สุดยอดเลยลูกค้า ผสมแอปซ่าบำรุงดินสารเสริมใช่ไหมพี่ สารเสริมบำรุงดิน ผสมก่อนค่อยอัดปุ๋ยนะคะ ประสิทธิภาพ โอ้โห ออกมาขนาดนี้เลยนะ โอ้โหพนักงานเราทำงานนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะร่วนซุยมากเลย โอ้ โห โคตรใหญ่ รู้สนั่นสุด